สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูแอมป์ 4 Channel นะครับ ผมจะมาอธิบาย การใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับแอมป์ 4 Channel นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ เราก็จะมาดูนะครับชุดไฟนะครับ ที่เอามาใช้กับแอมป์นะครับ ก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มีกาวนะครับ มีรีโมทครับ รีโมทนี่คืออะไรนะครับ ก็คือไฟ 12 โวลต์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นการต่อผ่านสวิตช์หรือว่าผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เพื่อ on เจ้าตัว power amp นะครับ ส่วนไฟ 12 โวลต์กับกาวนะครับ จะมีไฟมาเลี้ยง power amp ตลอดเวลานะครับ รอแค่ไฟจากสวิตช์มานะครับ ก็จะทำการติด power amp นะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น ขั้วลำโพงนะครับ ก็จะมีช่อง rear กับช่อง front นะครับ เพราะเป็นแอมป์ 4 Channel นะครับ ก็จะเป็นคู่นะครับ rear แล้วก็บวกลบบวกลบนะครับ ก็เท่ากับ 2 คู่นะครับ เราใส่ลำโพงได้ 2 ตัวนะ ส่วน front ก็บวกลบบวกลบ ก็เป็น4 Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ขั้วสัญญาณเสียบเข้านะครับ นี่ครับสำหรับด้านสายสัญญาณเสียบเข้านะครับ ฝั่ง Input นะครับ ก็จะมีช่อง front เห็นไหมเพื่อนๆกับช่อง rear เห็นไหมครับ แล้วก็ชุดปรับนะครับ ก็จะมี front กับ rear นะครับ เวลาเพื่อนๆต่อสายสัญญาณเข้านะครับ ช่อง front นะครับ เวลาเราปรับพวกตัดความถี่อะไรพวกนี้ครับ เพื่อนๆก็ต้องไปดูฝั่งออกด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับว่า จะมี front กับ rear ก็ให้ตรงกันนะครับ ปรับชุดไหนมันก็จะปรับเปลี่ยนชุดนั้นนะครับ เพื่อนๆ เช่นปรับ front เสียง front ก็จะฝั่ง front ก็จะเปลี่ยนนะครับ ปรับ rear เสียงสัญญาณฝั่งลำโพง ชุด rear ก็จะเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง มี gain นะครับ คือขยายสัญญาณนะครับเพื่อนๆ ยกสัญญาณให้แรงขึ้นนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดตัดความถี่นั้นเพื่อน low แล้วก็ high แล้วก็ full นะครับ เวลาเราปรับมา full นะครับ เพื่อนๆ มันจะปรับอะไรไม่ได้นะครับ ยกเว้น ช่อง gain อย่างเดียวนะครับ ที่ยกได้นะครับ ส่วนตัดความถี่จะตัดไม่ได้เลยนะ เพราะใช้เสียงเอกลักษณ์ของเจ้าแอมป์ตัวนี้นะครับ ส่วน high นะครับ เราก็จะตัดความถี่ได้นะครับ ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์จนถึง 500 เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะมีตาม frequency ที่บอกไว้นะครับ เราก็ยกได้นะครับเพื่อนๆส่วนฝั่งนี้เราก็มาดูนะครับ เหมือนกันนะครับ มีปรับเหมือนกันก็มี2ชุดนะครับ ปรับ low ก็คือ ขับต่ำได้นะครับ คือขับเสียง sub นะครับ50 เฮิรตซ์ถึง500 เฮิรตซ์นะครับ นี่เพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ ส่วนเวลาปรับช่องไหนก็เสียงก็จะออกช่องนั้นนะครับ ด้านหลังนะ ครับผม ก็การใช้งานเบื้องต้นก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แอมป์ 4 channel นะ ส่วน channel ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าช่องมันไม่เหมือนกันแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็หลักการเดียวกันนะฮะ ก็ดูช่องให้ตรงกันนะครับ ก็เสียงก็จะออกเหมือนกันนะ แล้วก็ชุดฟงชุดฟิวพวกนี้ครับ ก็ดูนะครับ บางรุ่นก็มี บางรุ่นก็ไม่มีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ